สวัสดีครับมาพบพ่อเช่นเคยนะครับกับผมพ่อวัฒนานะครับมื้อนี้มาพาพี่น้องมาชม ให้มันสำปะหลังนะครับอ่า มันสำปะหลังหัว ดกๆนะครับนี่หัวใหญ่หัวดกนะครับนี่ครับมันสำปะหลังหัวใหญ่หัวดกนะครับนี่ครับ พันธุ์ก้านแดงนะครับนี่ครับพันธุ์ก้านแดงนะครับนี่ครับ อ่าหลังจากเฮาขุดมันสำปะหลังนะครับ เอ่อเฮาเลยอยากให้มาเบิ่งว่าการใส่โฟทีเป็นแนวไหนนะครับนี่ครับการใช้โฟทีหัวดกหัวหนานะครับนี่ครับ นี่หัวนี่ครับเดี๋ยวเบิ่งครับ หัวดกหัวหนานะครับใช้โฟทีนะครับนี่ เบิ่งนี่นะครับ
โอ้โห
รู้สึกว่าจะสิบนะครับไอเงานี่ประมาณสิบกว่าหัวนะครับนี่ครับ ประมาณสิบห้าสิบหกหัวนะครับนี่ครับ น้ำหนักก็ประมาณเสียโลนะครับประมาณ เสียโลนะครับต่อหนึ่งเหงานะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาขุดนะครับคนงานก็ สามสี่คนนะครับ นี่ครับ คนงานก็สามสี่คนนะครับมื่อนี้ คนงานก็บ่หลายปานใดนะครับเพราะว่าราคามันก็บ่เป็นใจปานใดนะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็ราคามันก็ อ่าร้านน้อยก็อยู่ที่บาทยี่สิบนะครับบาทยี่สิบนะครับ อ่าบางร้านก็วัดแป้งน้ำนะครับถ้าบ่มีแป้งนี่ก็ จะซื้อลดลงนะครับนี่ครับ บางร้านก็วัดแป้งก็บาง วัดแป้งบางแป้งได้ก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็ขึ้นไปอีกนะครับนี่ประมาณ อ่าบาทยี่สิบห้าสตางค์หรือบาทสามสิบสตางค์สินะครับครับ แต่ว่ามันพันนี่พันการแดงนะครับนี่พันการแดงนะครับ หัวดกหัวหนานะครับแปลงนี่ก็ อ่าประมาณสิบไร่นะครับนี่แปลงนี่ก็ประมาณสิบไร่นะครับ อ่าไร่หนึ่งก็ตกประมาณ ห้าตันนะครับนี่ครับสี่ตันห้าตัน หรือหกตันนะครับแต่ว่านี่ ดกแห้งนะครับเป็นหัวหลายนะครับครับ แปลงนี้ก็ ดกนะครับประมาณหกตันต่อไร่นะครับนี่ครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ หลังจากที่เราใช้โฟทีไปแล้วตอนเขาถอนนะครับ มันนี่ก็อยู่ที่สิบเอ็ดเดือนนะครับนี่ครับมันสิบเอ็ดเดือนนะครับ มันนี่จะมาถึงปีนะครับมันนี่ อ่ามันนี่จะมาถึงปีประมาณสิบเอ็ดเดือนนี่ก็แก่นะครับนี่ครับ หัวดกหัวหนานะครับพันธุ์ก้านแดง หรือว่า พันธุ์เกษตรยักษ์ นะครับ ก็ดีนะครับเป็นหัวดีนะครับแต่ว่าพันธุ์เกษตรยักษ์เพิ่นจะบ่หลายหัวนะครับประมาณสามหัว สองสามหัวนะครับแต่หัวใหญ่ แต่ว่าตัวนี้หลายนะครับตัวนี้หลายเป็นสิบ กว่าหัวนะครับนะครับ เงาหนึ่งก็ประมาณสิบห้าสิบหกหัวนะครับเงาหนึ่งก็ประมาณสิบห้าสิบหกหัวนะครับ เออ กะเฮากระปลูกบ่บ่ห่างนะครับ ประมาณหกสิบเซนนะครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซน นะครับความห่างของ อ่าต้นนะครับนี่ครับความห่างของต้น เพิ่นก็เลยได้ผลผลิตดีนะครับนี่ได้ผลผลิตดีนะครับ ปลูกที่หลายก็บ่ดีนะครับเพิ่นบ่ได้รับแสงนะครับ เปิดไอ้ปลูกที่หลายก็บ่ดีเพิ่นบ่ได้รับแสงนะครับครับ แต่ว่าชาวเกษตรกรเฮาก็ต้อง หันมาใส่การประหยัดปุ๋ยนะครับนี่ครับการประหยัดปุ๋ยนะครับ หลังจากที่เฮาปักดำไปประมาณสิบห้ามื้อเฮาก็ฉีดนะครับนี่ หลังจากเฮาปักดำต้นมันไปสิบห้ามื้อเฮาก็ฉีดครั้งที่หนึ่งนะครับมันก็สิอยู่ประมาณสองสามใบนี่แหละครับพี่น้อง เฮาก็ฉีดครั้งที่หนึ่งนะครับ ฉีดครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโฟทีหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ นี่ครับซองหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับต่อหนึ่งซองนะครับแต่ว่านี่หนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องมีอยู่สิบซองนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ หรือว่าบ่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับเบอร์โทรก็ใต้คลิปนี่นะครับเบอร์โทรก็ได้ครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ อ่าหนึ่งซองหกร้อยบาทนะครับ สามซองหนึ่งพันห้าร้อยบาท หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องมีอยู่สิบซอง สี่พันห้าร้อยบาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับผู้ใดซื้อหนึ่งกล่องก็แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อพัฒนานะครับนี่ครับ ผมมีแนวดีๆก็อยากมาบอกพี่น้องนะครับนี่มันเป็นหัว ดกหัวหนานะครับนี่ ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับแล้วก็โฟที ร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ อะมิโนแบ็กขวดเล็กก็ หกร้อยบาทนะครับหรือขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับขวดน้อยเนี่ยก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับขวดน้อยก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับหรือขวดใหญ่ก็ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับอยากได้ขวดใหญ่ก็ได้นะครับ ขวดน้อยก็สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นี่ก็หกร้อยบาทนะครับฉีดพ่นได้ก็ประมาณ ห้าถึงหกไร่นะครับขวดน้อยครับ อ่าเฮาก็ฉีดรวมกับโฟที่นะครับเป็นการสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ โฟทีหนึ่งซ้อนต่ออะมิโนแบ็กหนึ่งฝานะครับ เอ่อเฮาก็สมกันต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับนี่ครับ แต่ว่าผู้ใดสนใจสนใจนะครับสนใจโฟทีก็หนึ่งซอง หกร้อยบาทนะครับสามซองก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับ มีอยู่สิบ สิบซองนะครับสี่พันห้าร้อยบาทแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับหรือสนใจอะมิโนแบ็กนะครับ ขวดเล็กก็ หกร้อยบาทนะครับขวดใหญ่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผู้ใดสนใจสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับเบอร์โทรกับใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้กับลาพระจ่าไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับโชคดีมีชัยสวัสดีครับ